ขี่ตามประกบไปแล้วประกบคู่ได้แล้วก็ถีบเข้าที่แฮนด์แต่คนร้ายไม่หล่นผมก็อัดมอเตอร์ไซค์ตามต่อไล่จับ กลัวอย่างเดียวคือกลัวจับไม่ได้แต่ไม่กลัวตาย
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นห้าโมงเย็นสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับวันนี้คุยกับพลเมืองดีครับเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างแต่ว่า ไปช่วย ชาวบ้านซึ่งถูกคนร้ายกระชากกระเป๋าเนี่ยนะฮะเป็นสุภาพสตรีชื่อคุณสุภาพภูลสยามพงศ์อายุหกสิบปีตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เกิดเหตุการณ์ถูกกระชากกระเป๋าแล้วพลเมืองดีท่านนี้เป็นคนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ตามไป ถึงคนร้ายก็สามารถที่จะเอากระเป๋ากลับคืนมา ใช้วิธีการถีบมอเตอร์ไซค์ของคนร้ายเนี่ยนะฮะ แล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยที่ทำหน้าที่พลเมืองดีผมจะพูดคุยกับคุณพยงสุดสงวนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวเหตุการณ์ล่าสุดนะฮะ
ครับผม
ภาพเมื่อสักครู่คือรับประกาศนียบัตรกับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ
ครับ
นะฮะเป็นพลเมืองดี
ครับ
แสดงความชื่นชม
ครับ
ท่านี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์เป็นยังไง
ก็ผมรับผู้โดยสารอยู่ช่วงประมาณเที่ยง
อืม
ผ่านหน้าร้านข้าวแกง
อืม
ก็มีคนที่รู้จักกันเด็กร้านข้าวแกงเขาก็ชื่อผมชื่อเล่นชื่อโป๋เขาตะโกนว่าพี่โป๋กระชากกระเป๋า
อืม อืม
เขาบอกแล้วผมก็ตะโกนถามเขาว่าคนที่กระชากลักษณะแบบไหนเขาก็บอกว่าใส่หมวกกันน็อกสีน้ำเงินรูปร่างอ้วนมาคนเดียว
อืม อืม อืม
ผมก็บอกผู้โดยสารเขาก็กระโดดลงผมก็กลับรถตามไปเลยจนไปถึงท้ายหมู่บ้านก็เห็นหมวกกันน็อกสีน้ำเงินขับขี่ด้วยความเร็วสูง
อืม
ผมก็เลยตัดสินใจว่าคงใช่แน่เลยขี่เข้าไปประกบ
อืม อืม
แล้วก็ใช้เวลาประมาณสักสิบนาทีผมก็ประกบได้
อืมคือขับบี้
จังหวะ บี้ไปเลยครับเขาใช้ความเร็วสูงแต่เขายังไม่รู้ว่าผมตามมา
อืม อ่า
พอเข้าประกบได้ปุ๊บ ผมก็บอกเฮ้ย เขาก็ตกใจผมก็ถีบถีบแล้วจังหวะขึ้นลูกขั้น
คือแล้วก็ขี่
ขี่อยู่
ขี่ประกบแล้วยังไงถีบ
ถีบ ถีบด้วยข้างซ้ายเนี่ยครับ
เออ
เขาไม่ล้มผมถีบเข้าที่แฮนด์จังหวะแบบว่าเขาขึ้นลูกขั้นรถมันไม่ใช่ความเร็วสูงถ้ารถความเร็วสูงคว่ำ
อืม ไอ้ลูกระนาดเนี่ยนะฮะลูกคันเนี่ยนะฮะอืม
ใช่ครับ พอขึ้นไปปุ๊บเขาก็เอาขายันได้
เออ
เขาก็บิดหนีต่อพอบิดหนีต่อเสร็จไปเจอสะพานข้ามคลองเขาก็กระโดดสะพานแล้วกระเป๋าตังค์ตกลงมา
อืม อืม อืม
ผมก็ตามต่อแต่เพื่อนไปส่งผู้โดยสารกลับมาพอดีผมก็ตะโกนบอกว่าเออให้เพื่อนอีกคนนึงเก็บกระเป๋าตังค์ไว้เดี๋ยวพี่จะตามต่อ
อืม อืม อืม
ผมก็ตามไปเรื่อยๆใช้เวลาอีกประมาณสักอีกสิบนาที
อืม
เขาก็หายไปมันแยกมันเยอะครับขนาดผมขับวินมอเตอร์ไซค์ผมยังไม่รู้แล้วว่าไอ้ซอยนี้แยกนี้แยกนี้เขาเป็นคนในพื้นที่เขารู้
อืม อืม อืมอืม
แต่ถ้าเจออีกครั้งผมจับเขาได้แน่
อ่า
ครับผม
นี่ก็ใช้เวลายี่สิบนาที
ใช่ครับยี่สิบยี่สิบนาทีในการตามครับ
อ่าตอนนี้คนร้ายก็กระเป๋าตก
ครับผม
กระเป๋าที่ไปกระชากมาเนี่ย
ครับ
นะกระเป๋าตกตอนนั้นก็ให้เพื่อนวินมอเตอร์ไซค์ที่อยู่แถวนั้น
ครับเขาเพื่อวินเดียวกันครับเขาไปส่งคนแล้วกลับมาพอดี
ให้เอาอืม อ่า ก็เจอพอดีบอกเอากระเป๋าไปคืนเจ้าของ
ก็ให้เขาจอดรอผมตรงนั้นเลยเขาไม่รู้ว่า
อ่า
กระเป๋าของใครกระชากตรงไหนมา
อ่า ฮะ
ครับ
อ่าก็ให้รอก่อนเก็บกระเป๋าไว้ก่อน
รอก่อน ครับผม
แล้วก็บี้ตามไป
ครับผม
เสียดายที่รอดไปได้
ก็ก็เนี่ยครับมันมันเป็นเรื่องที่หนักใจสำหรับผมคือเขารอดได้
อืม
หกคดีผ่านมาคือไม่เคยรอดมือผมนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าผมอวดเก่งหรืออะไรแต่ว่าผม
เออ
ไม่เคยประมาทนะแต่ว่าทำงานทุกทีเนี่ยคือผมต้องเอาให้อยู่
อืม อ่า
ถ้าไม่อยู่มันมันก็จะตัวเองก็จะเจ็บเองอะไรประมาณนี้
อ่าเดี๋ยวมันจะเราจะซวยเอา
ใช่ครับ
อ่าทีนี้ผมฟังดูตั้งแต่ต้นเนี่ยไม่ได้ประสบเหตุด้วย
ไม่ใช่ครับไม่
คือไม่ได้เห็นไม่ได้อะไรยังไง
ไม่ได้เห็นเหตุการณ์
ทำมาหากินปกติรับผู้โดยสารมา
ครับผม
เสร็จปุ๊บมีคนแถวนั้นบอกพี่โป๋กระชากกระเป๋า
ครับ ครับผม
แล้วผู้โดยสารตอนนั้นยังยังไม่ถึงใช่ไหม
ยังอยู่ข้างหลังผมเลยครับยังซ้อนอยู่
ยังยังไปส่งไม่ถึง
ยังไม่ถึงที่ครับ
แล้วโป๋บอกเขาว่าไง
เออเขาผมก็จอดชะลอเขาก็กระโดดลงเองโดยอัตโนมัติแบบว่าเขาลงจากรถ
เออ
พอลงจากรถเสร็จผมก็กลับรถเลยรถมันติดอยู่พอดีผมก็ตัด
สตังค์ไม่เอาเหรอ
ตัดนะไม่เอาครับทิ้งไว้ก่อน
เออ
เรื่องเล็กสตังค์สำหรับผมมันเรื่องเล็กนะ
เออ
ผมก็กลับรถตามอย่างเดียว
แล้ว คือไม่ได้ประสบเหตุไปถามคนแถวนั้นว่าคนร้ายลักษณะยังไง
ใช่ เขาบอกแบบว่าบอกคร่าวๆ
อืม
ด้วยความตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมรู้ว่ามันต้องเป็นคนอย่างนี้อะไรอย่างนี้
เออ เออ
พอบอกมาคือมันต้องถูก
ฮะ
คนเราถ้ามันมีพฤติกรรมว่าถ้าคุณก่อเหตุอะไรมาเนี่ยคุณจะไม่มาขี่ต๊อกต๊อกต๊อกอยู่คุณต้องใช้ความเร็วเพื่อจะหนี
เออ เออ ฮะ
และอีกอย่างเวลาผมเข้าประกบตัวใครเนี่ยผมจะไม่ไม่ถีบก่อน
เออ เออ
ผมจะบอกเฮ้ยมึงหนีเหรอ
เออ
คนพอคนร้ายหนีจะสะดุ้ง
อืม
แล้วจะกลัวยึกยักยึกยักนั่นถูกต้องผมผมถีบเลย
อ๋อนี่วิธีการ
ครับใช่ครับ
ไม่ได้ไปไปถึงใครก็ไม่รู้ถึงเวลาก็ไปถีบเนี่ยไม่ใช่
มีเคยมีประสบการณ์เป็นอาสาด้วยกันไปถีบมั่วแต่มันไม่ใช่คนนั้นคือต้องรับผิดชอบเขาค่าซ่อมรถค่าอะไรมันไม่มีใครฟักจ่ายแทนผม
อืม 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 อ่า โทษนะฮะเกิดคนนั้นมีปืนยิงสวนมาคุณทำไง
ก็อันนี้ผมก็ทำ
ไม่คิดเหรอ
ทำใจแล้วนะอย่างที่ผมเคยพูดว่า จับไม่ได้เนี่ยผมกลัวมากกว่าไอ้ตายเนี่ยมันคือมันเรื่องเล็ก
เออ
ตายก็คือตายเกิดมาหนเดียวตายก็คือตายแต่ว่าตายแล้วทำความดีเพื่อใครได้มั่งเปล่า
เออ เออ
หรือลูกเมียวงตระกูลอะไรผมเนี่ยมันเสื่อมเสียหรือเปล่าแต่ถ้าผมตายโดยหน้าที่อย่างเงี้ยลูกผมยังไปคุยที่โรงเรียนได้ว่าเออพ่อผมตายนะตายเพราะอะไรช่วยเหลือสังคมไม่ใช่ตายเพราะไปค้ายาบ้า
เออ ฮะ อืม
หรือไปโกงไปกินเขาผมถึงบอกกับเมียผมตลอดเลยว่ามีอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดอะไรกับพี่ หรือต้องแบบว่าต้องนอนห้อง ไอ ซี ยู อะไรเงี้ยเจ็ดวันถ้าไม่ฟื้นดึงออกไปได้เลย
อืม
เพราะผมไม่มีปัญญาที่จะต้องมาเสียค่ารักษาพยาบาล
อืม
ตายก็คือตาย
อืม
แค่นี้ครับไม่มีอะไรมาก
โทษนะเมียไม่ห้ามเหรอ
ก็แรกๆก็ห้ามนะครับแต่ผมก็ย้อนคำเดียวเสมอว่าเวลาเธอโดนใครช่วยมั่งมีแต่คนยืนดูมีคนบอกว่า
นี่เป็นแรงบันดาลใจแรงจูงใจ
ถูกต้องนะครับอันนี้เลยครับสำคัญที่สุด
คือเมียเคยโดนอะไรเนี่ยภรรยามานั่งอยู่ด้วยนะฮะ
ก็ก็โดนกระชากสร้อยสองบาทเนี่ยแหละครับ
แถวแถวเนี่ยแถวปากน้ำเนี่ย
อ๋อนั่นโดนที่บางปลาครับ
โดนที่บางปลายังไงโดนยังไง
ครับ ก็ไปไปงานทำบุญบ้านเพื่อนแล้วก็เดินขากลับมาก็เดินมาสองคน
อ่า ฮะ อืม
คนร้ายก็มาสองคนขี่มอเตอร์ไซค์คันเดียว
ฮะ เออ
มาถามบอกว่าเส้นทางตรงนี้ออกตรงไหนได้
เออเออ
แล้วฟาร์มที่เมียผมก็ซื้อก็บอกว่าไม่รู้ไม่ใช่คนแถวนี้เขาก็ฟ้ามาพอดีคอ
ฮะ เออ
ก็ได้ไปบาทกว่าแต่ก็ฝากรอยเล็บไว้สี่ห้าเล็บอะไรประมาณนี้
อืม เออแล้วทำไมคุณคุณ
เขาก็โทรมาตามผมผมก็ไม่ได้แจ้งฟาร์มนะผมก็โมโหเหมือนกันกะว่าจะไปว่าทำไมว่าประมาท
อืม
แต่พอไปเห็นเมียนั่งร้องไห้ มันด่าไม่ออก
อืม
พอด่าไม่ออกเขาแถวนั้นบอกไปแจ้งฟาร์มมาไม่ต้องแจ้ง
อืม
ช่างมัน แล้วผมก็มานั่งคิดว่าทำไมมันไม่มีคนจะช่วยเลยเหรอไม่มีคนกล้าขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วจังหวะพอ
คือมันก็มีที่มีเป็นมีชุมชนพอสมควร
ใช่ครับ
คนก็ต้องเห็นเยอะแยะ
เห็นครับ
กำลังบอกว่าไม่มีคนช่วย
ก็ประมาณนั้นคือเขาไม่กล้าอย่างที่คุณสรยุทธถามผมว่าไม่กลัวปืนเหรอไม่กลัวมีดเหรอ
เออ เออ
ทุกคนพูดแบบนี้
ฮะ
ขนาดตำรวจยังถามผมเลยว่าผมกลัวปืนไหม
เออ
เวลาขับไปแล้วก็ยิงปุ้งเงี้ย
เออ
ผมก็ถามเขาว่า ผมไม่กลัวหรอกนะถ้ากลัวถ้าผมกลัวจริงๆนะผมคงไม่จับมาเจ็ดคดีอย่างนี้
เออ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาไม่ใช่ในหนังนี่มันเป็นเพศว่าฟ้าปืนออกมาโอ้โหแล้วยิงแม่นเหมือนกับกินูรีฟอะไรเงี้ย
เออ
อย่างน้อยๆผมหมอบต่ำๆเขาก็ตามไม่ทันแต่ไม่ใช่ว่าผมจะประกบคู่เขาเลยผมก็ทิ้งระยะห่างสักห้าสิบเมตร
อืม
เขาต้องหันมายิงอย่างเงี้ยมันไม่ถนัดหรอก
อ่ะอันนี้เราคิดชีวิตจริงไม่เหมือนในหนัง
อ่าใช่ ใช่ถูกต้องครับ
ไม่ใช่แปลว่าแหมหันมาเป็นคีนูรีฟยิงเปี้ยงแม่นยำอย่างนั้น
โอ้โหโป้งเดียวแล้วผมร่วงเลยใช่ครับ
แต่ก็อันตรายนะ
อันตรายผมยอมรับว่ามันอันตราย
ท่านี้คือโทษนะฮะแฟนเคยโดนกระชากสร้อย
ครับผม
เรารู้สึกว่าทำไมถึงไม่มีคนช่วย
ครับ
นะฮะ
ใช่ครับ
แทนที่จะน้อยเนื้อต่ำใจแค้นบางคนอาจจะเป็นอย่างนั้นคือแค้นโอ้โหสังคมนี้ทำไมไม่มีใครช่วยเมียกูเลยวะพูดอย่างเงี้ย
ถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะเออแทนที่เออเกิดอะไรขึ้นเรื่องอะไรกูจะไปช่วย เหมือนกับที่เขาทำกับเมียเราแต่ทำไมไม่คิดอย่างนั้น
ใช่ครับ มัน
ทำไมกลับคิดว่าเฮ้ยเราต้องช่วยคนอื่น
มัน มันเห็นหลายๆอย่างนะครับว่าเวลาบางทีคนเราบางทีเขาทำงานมาทั้งเดือนเขาเพิ่งไปกดเงินมาออกมาแล้วมาโดนกระชากกระเป๋าไปอย่างเงี้ยบางคนนั่งร้องไห้บางคนบอกว่าไม่กล้ากลับบ้านกลัวสามีจะตีเอา
เออ
แล้วบางคนบางทีต้องไปจ่ายค่าเทอมลูกพรุ่งนี้ถ้าไม่มีค่าเทอมลูกแล้วฉันจะอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บ่นผมก็มาคิดว่าเออทำไมมันเป็นอย่างนี้วะมันเจอเหตุบ่อยแล้วก่อนที่ผมจะมาเป็นอาสานี่มันมันเยอะที่พวันนะนะ
เออ อืมอืม อืม เออหมู่บ้านทิพวรรณ
เดือนหนึ่งสองรายสามราย
อืม
มันจะไม่งัดแงะก็กระชากกระเป๋าไม่งั้นก็ลักรถอะไรประมาณนี้
อืม อ่ะทีนี้ ตั้งแต่นี่ทำมาแล้วนี่ครั้งล่าสุดคือเมื่ออาทิตย์นี้ครั้งที่เจ็ด
ครับผม
เสียดายอยู่นิดเดียวคือหนีไปได้
ถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะแต่ว่าหกครั้งก่อนหน้านี้จับได้หมด
ครับ จับได้หมด
มีอะไรบ้างอ่ะยกมา
เอ่อก็ส่วนมากจะเป็นกระชากกระเป๋าหมดเลย
กระชากกระเป๋า
กระชากสร้อยกระชากกระเป๋าประมาณนี้สองอย่าง
อืมครั้งแรกครั้งแรกจำได้มันเป็นยังไงครั้งแรก
ครั้งแรกนี่รู้สึกว่าเออผมตอนนั้นอยู่ซอยเรวัตสิบเอ็ด
เออ
ก็แฟนโทรมากำลังวิ่งวินช่วงเช้าประมาณสองโมงแฟนโทรมาบอกว่าเพื่อนโดนชากกระเป๋า
เออ ฮะ เออ
คนกระชากเนี่ยรูปร่างเล็กมาสองคน
อืม
ข้างหลังเนี่ยจำได้ว่าใส่เสื้อสีดำเสื้อยืด
เออ
เค ที เอส เขียนว่า เค ที เอสอะไรประมาณนี้
เออเออฮะ
ผมก็ฟังวออยู่ตอนนั้นพกวออยู่ก็
เออฮะ
ดาบอำนาจบางเย็นเขาก็นั่งอยู่ใกล้ๆผมก็
ตำรวจเนี่ยนะ
ใช่ครับเป็นลูกพี่ผมเองเลยคนนี้คนฝึกมากับมือ
อืม เออเพราะเราเป็นอาสาของตำรวจ
ถูกต้องครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยลองไปดูไป
อืมอืม อืม
ผมก็ฟังวออยู่โอเคคนร้ายหนีเข้าซอยเอ่อซอยแปดเทพารักษ์ผมก็ว่าเอ๊ะมันหนีเข้าไปแล้วแต่คนตามเขาไม่ตามแล้ว
อืมอืม อืม ครับ
ผมก็เลยเสี่ยงไปดู
เออ
พอเสี่ยงไปปุ๊บก็ไปเจอคนร้ายเนี่ยเดินออกมาจากเอ่อป่าหญ้า
เออ
ขาเขอนี่ก็เละขี้โคลน
เออ
ผมก็กะเอ๊ะทำไมมันเดินมาจากป่าหญ้าคนเดียววะ
อืม
ผมก็แล้วเห็นข้างหลังว่าไอ้ เค พี เอส ด้วย
อืมอืม
ผมก็เลยขี่เข้าไปใกล้น้องมอไซค์วินไหม
อืม
เขาบอกไม่ไปไม่ไปผมก็เอ๊ะมันมันลนลนเกินไปมันลนผมก็กระชากเสื้อเฮ้ยมึงหนีเหรอ
อืม อืมอืม อืม
เขาก็ทำแบบว่าให้เสื้อหลุดอย่างเงี้ยเขาก็ทำตัวแล้วเขาก็วิ่งตอนนั้นผมเพิ่งโดนรถชนมาด้วย
คือเอาเสื้อติดมือมาตัวตำรวจไปแล้ววิ่ง
ใช่ หนีผมก็วิ่งตามแบบเหมือนคดีเด็ดเลยกระโจนข้ามกำแพงบ้านสูงสองเมตรอย่างเงี้ย
อ่า เออเออ
ข้ามไปฝั่งนี้ทะลุไปฝั่งนู้นวิ่งออกไปฝั่งนู้นทะลุฝั่งนี้มุดเข้าป่าหญ้าผมก็กระโดดเข้าป่าหญ้า
เออ
ก็ใช้เวลาเกือบชั่วโมงพอ
เออ
จับได้เสร็จผมก็โทรไปบอกลูกพี่มาเอาตัวไป
เออจับได้
ครับผม
เออ
แล้วก็มันก็ไล่มาเรื่อยๆพอมันเริ่มจับได้คดีหนึ่งแล้วก็เขาก็สู้นะเขาก็ชักเข็มขัดสู้
เออ
ผมก็หมวกกันน็อกวิ่งเข้าใส่แต่เขาไม่กล้าเขาวิ่งหนีผมผมก็เลยตามกระหน่ำเข้าไปเลย
เออ
ก็ประมาณนี้
อืม ฮะ
<laughs> ครับ
นี่ครั้งแรกนะฮะและจากนั้นเกิดมาอีกห้า
ครั้งแรก มันก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆประเภทว่ากระชากกระเป๋าเพื่อนเห็นผมอยู่ท้ายซอยอย่างนี้เพื่อนวินเดียวกันเขาก็โทรมาเอ้ยกระชากกระเป๋ามาสองคนผมก็ตามไปอีกพอเห็นแล้วผมเอารถชนนะแต่รถผมมันดันดับพอดับเสร็จเขาก็หนีออกไปท้ายซอยผมก็ตามติดไปท้ายซอยไปถีบคว่ำกลางถนนแล้วผมก็ซัดสองต่อหนึ่งแล้วเพื่อนก็ตามมาช่วยกันจับ
อืม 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 อืมสองหนึ่ง
ก็ สองหนึ่ง ผมส่วนมากผมจะไปแบกน้ำหนักไม่เจอร้อยแปดสิบอันนั้นอย่างเงี้ยความสูงอย่างเงี้ย
นี่เจ็บตัวมาบ้างไหม
ก็มีนะครับก็มีมั่งโดนนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็
อืมแต่ยังไม่
ไม่เข็ดครับ
ยังไม่ ฮะ
<laughs> ไม่เข็ด
เออเพราะฉะนั้นบางบางทีแฟนห้าม
ก็ห้ามเขาก็ห้ามอยู่เขาบอกว่าถ้าเป็นอะไรขึ้นมาลูกเต้าจะอยู่ยังไง
เออนั่นน่ะสิ
ผมก็บอกว่ามันมันก็ต้องทำใจนะ
ลูกกี่คนลูกกี่คน
สามคนครับ
ลูกสามคนคนโต
คนโตอายุยี่สิบสองทำอยู่โตโยต้า
คนกลาง
คนกลางเรียนอยู่มหนึ่ง
เออคนเล็ก
คนเล็กเรียนอยู่ปหนึ่ง
อืมโอ้ยมีตั้งแต่ยี่สิบสองยันปหนึ่งเลยนะ
ครับผม
ตัวเล็กยังปหนึ่งอยู่เลย
ครับผม
คนกลางเห็นบอกว่าต้องใช้เงินเรื่องดูแลด้วย
อ๋ออ๋อใช่ครับเขาสมาธิสั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องใช้หน่อยเยอะ
เป็น อืม ฮะนี่ไงแฟนก็ต้องถามบอกนี่โป๋ไม่ห่วงลูกเหรอเกิดเป็นอะไรไปขึ้นมาทำไงโป๋
แรกๆเขาประมาณนั้นเลยครับคดีแรกสองคดีแรกเขาจะถามว่าไม่กลัวเหรอ
อืม
ไม่ไม่รู้นะผมผมก็เออเออไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วอยู่เฉยๆดีกว่า
อืม
ปัดปัดไปก่อน คือไม่อยากทะเลาะกันคือโอเคไม่เอาแล้วนะ
อืม
ไม่ทำแล้วจะอยู่เฉยๆดูเขา
ฮะ ครับ
แต่พอมันมีจริงๆขึ้นมา มันใจมันตุ้มๆต่อมๆเว้ยมันไม่ได้แล้วดิมันมันไงต้องไปแล้วอะ
เออ
จับได้หรือไม่ได้ก็ต้องขี่ดูก่อน
อืม
แต่บังเอิญผมมันประเภทว่าดวงดีซะด้วย
อืม
มันไปแล้วมันชอบได้เจอไปเจอแล้วมันก็ต้องมีบู๊กันเกิดขึ้นอะไรครับ
อืม อืมอืมฮะเพราะฉะนั้นที่เกิดขึ้นช่วงที่ผ่านมา ก็โชคดีอยู่พอสมควรที่ไม่ได้เป็นอะไรมากกว่านี้
ก็ถือว่าโชคดีครับ
อืม
ถือว่าดวงยังดีพระยังคุ้มครองอยู่
ฮะ
ผมก็คิดอย่างเงี้ยว่าถ้าผมทำดีแล้วเนี่ยพระต้องคุ้มครอง
อืม
ถ้าคงไม่ดีป่านนี้คงก็เป็นศพไปแล้ว
อ่า
<laughs> ใช่ครับ
คราวนี้ ทำอย่างนี้มาครั้งนี้เป็นครั้งที่เจ็ด
ครับ
เป็นสายให้ตำรวจพูดไม่ใช่เป็นสายเป็นอาสาของตำรวจ
เป็นครับ
นะฮะแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ครับผม
ทำงาน
ทำงานด้วย
นะฮะรับจ้างขี่มอเตอร์ไซค์วินเนี่ยวันหนึ่งยังไง
ก็สี่สห้าร้อยครับ
สี่ห้าร้อยตั้งแต่กี่โมง
หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
ครับ
นะฮะแล้วทำงานอื่นด้วยนี่
ทำกลางคืนเป็นรปภสวนอาหารครับ
ตั้งแต่
ตั้งแต่ห้าทุ่มยันหกโมงเช้า
ห้าทุ่มยันหกโมงเช้า
ครับผม
แล้วหกโมงเช้าก็ต่อเลยขี่มอเตอร์ไซค์
ต่อวิ่งวินต่อส่งลูกส่งเมียเสร็จก็มาวิ่งวินต่ออะไรเงี้ย
ถึงหกโมงเย็น
หกโมงเย็น
ส่งลูกส่งเมียด้วย
ครับผม
เช้าก็ต้องส่งเมียไปทำงาน
ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในการนั่งรถตู้อะไรของโรงเรียนอะไรเงี้ย
เออเพราะฉะนั้น
ก็ผมก็ต้องส่งเองรับเองอะไรประมาณนั้น
จริงๆตั้งแต่ห้าทุ่มเนี่ยยังไม่ได้นอนเลยถูกไหม
เออก็ทุ่มหนึ่งถึงห้าทุ่มนี่คือนอนแล้วครับผมจะนอนไว
อ๋อนอนทุ่มหนึ่งถึงห้าทุ่ม
ครับแล้ว
เสร็จปุ๊บห้าทุ่มไปทำงาน
ทำงานต่อ
เสร็จปุ๊บเช้าขับหากินต่อ
ยาวยันยันทุ่มหนึ่งเลยครับถึงจะนอน
อ่าแล้วก็ทุ่มหนึ่งนอน
ครับผม
ชีวิตเป็นอย่างเงี้ย
ทุกทุกวันครับไม่เป็นอย่างนี้ทุกวัน
เออ
ถ้ามันไม่มีอะไรมาให้ตื่นเต้นอย่างนี้ <laughs> มันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกวันไปเรื่อย
ไม่กระปกกระเปี้ยยังมีกำลังที่จะไปวิ่งไล่ล่าคนร้ายอีกเนี่ย
ๆผมก็เป็นโรคประจำตัวนะเป็นเบาหวานแต่ผมไม่รู้เป็นโรคอะไรนะคือเขาวิ่งขนาดไหนเป็นกิโลผมก็วิ่งไปได้
เออ
เขาหนีขนาดไหนผมก็หนีได้เออผมก็ตามได้แต่ถ้าเวลาจับได้ปุ๊บเนี่ย
อืม อืม อืม
ขอนั่งก่อนเถอะมันไปไม่ไหว เหนื่อย
หมด
หมดแรงครับ
คือจับได้แล้วหมดเลย
หมดเลย
อืมแต่อย่าไปบอกเดี๋ยวเกิดอนาคตจะต้องไป
ต้องมีอีกครับ
ไล่ล่าจับใครอีกยังจะเดินหน้าต่อใช่ไหม
ตราบใดที่ผมยังมีลมหายใจอยู่ผมก็ยังจับต่อ
อืม อืมท่านี้ฟังดูโป๋เนี่ยหรือพยงสุดสงวนเนี่ยไม่เคยแบบไม่ไม่ใช่เป็นกรณีที่ไปเห็นแล้ววิ่งไปช่วยเลย
มันก็ ฟังจากเขาเล่ามั่งแล้วก็เจอเองมั่งอะไรประมาณ
อ่าคือ มีเจอเองเหมือนเหมือนกัน
มีครับเจอเองมั่งก็มี
อ่าเวลาเจอเองเป็นไงยาครั้งที่เจอเอง
ก็เจอเองก็ตามเลยเพราะพอเห็นปุ๊บ
ตามเลย
ผมก็เลี้ยวรถตามอย่างเดียวบางที
อืม นะฮะ
ครับ
อ่า หลังจากเกิดเหตุการณ์ไปจับใครต่อใครไม่มีใครมาขู่มาอะไรใช่ไหม
ไม่มีไม่เคยกลัวครับ คือผมไม่เคยกลัวใครนะ ถ้ามีจริงๆหกคดีแรกป่านนี้เขามาเล่นงานผมแล้ว
อ่า
แต่ผมก็บอกแล้วว่าผมก็ทำดีที่สุดแล้วอ่ะ
ส่วนใหญ่เป็นพวกไหนเป็นพวก
วัยรุ่นติดยาติดพนันพนันบอลไม่มีจ่ายก็ต้องมาลักทรัพย์เขา
ติดยา เออ
บางทีก็เมียยังท้องอยู่แต่ตัวเองก็ติดยาอะไรก็ประมาณนั้นครับ
เออ ก็ช่วยช่วยพลเมืองดีช่วยชาวบ้านที่บริสุทธิ์
ก็ช่วยไป ครับผม
ถูกพวกนี้เนี่ยมาฉกชิงวิ่งราวเรียกว่าอย่างนั้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
อ่ะท่านี้ ทำงานก็หนักพอสมควรเห็นว่าสอบสวนด้วยนะนอกจากจะไม่ได้บางที
ก็
เอ๊ะลูกแต่งตัวยังไงมีติดตัวอักษรอะไรหมวกกันน็อกสีอะไรแล้วจับสังเกตดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดคนผิดปกติมันขับเร็วอย่างนี้
ใช่ ใช่ครับ
ลักษณะเข้าไปใช้คำเช่นมึงหนีเหรอถ้าผิดปกติปุ๊บอ่ะใช่แน่
ใช่ครับ
แต่นอกจากนั้นสอบสวนด้วยเหรอ
ก็มีมั่งบางทีแบบดาบอำนาจเขาก็แบบอยู่ด้วยกันเขาก็บอกว่าทำอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยผมก็จะทำตามอะไรเงี้ยเพื่อให้คนร้ายเขารับสารภาพมา
อ่า อืม เช่น
ก็ก่อกี่คดี เออหนึ่งคดีเฮ้ยแน่ใจเหรอ
อืม
ทำให้มันดูขึงขังน่ากลัวเอาสองครับเฮ้ยวันนั้นกูยังเห็นมึงไปเล่นตรงนู้นตรงนี้มาข่าวยังออกอยู่เลย
อืม อืมอืม อืมอืม
ก็ทำไปทำมาก็สิบเจ็ดคดี
อืม
ก็ประมาณนี้อย่างรายที่หกก็สิบเจ็ดคดีที่ผมจับได้
สอบสวน
ใช่ครับเขากระชากมาสิบเจ็ดคดี
อ่าแต่ไม่ได้ลงมือลงไม้ใช่ไหม
ครับ อ๋อไม่ครับไม่ผมเป็นคนที่ถ้าจับได้ปุ๊บเนี่ยจะให้ไปกระ ไปกระตรงกระทืบอะไรผมไม่ทำอีกแต่ว่าคำขู่ แสดงอาการ
อืม
โอเคผมทำแต่จะให้ไปลงไม้ลงมือไปเตะไปต่อยเขาคือผมจบจบคือจบแค่นั้น
อืม อืม เออ
ถึงแม้เขาจะสู้ผมเจ็บปากแตกอะไรตาบวมอะไรผมก็ไม่ทำต่อคือจบคือจับได้ก็คือจบ
เออ
แต่ว่าไอ้คำขู่กริยาท่าทางคือผมต้องมี
เออ
เพื่อให้มันสอบสวนและยอมรับอะไรประมาณนี้
อืมอืม
เขาคงไม่แบบว่าประเภทว่าเออพี่ครับพี่ทำคดีคดีโอ้สามเองครับเขาคงไม่บอกผมตรงๆอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม เพราะฉะนั้นมากขึงขังเลย
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นครับ
ทำไมไม่ไปสมัครเป็นตำรวจซะเลยอ่ะ
โอ้โหมันคงเกินวัยถ้าถ้า <laughs> ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ยินแล้วให้ผมเป็นตำรวจเนี่ยผมยอมเป็นเลยจริงๆนะรับรับรองนะ
อยากเป็นเนี่ยใจอยากเป็นตำรวจ
อยากฮะ
เด็กๆอยากเป็นไหม
โอ้ไอเด็กๆไม่อยากนะแต่ละ
ไม่อยากตั้งแต่เมียโดนกระชากเนี่ยอยากเป็นเลย
อยากเลย ผมว่าผมเป็นผมทำดีกว่าตำรวจอีกนะ
บางคน
<laughs> ผม ผมบางคนใช่ถูกต้องบางคนจะเหมาหมดไม่ได้
เออเออ เออ อ่าถูกต้อง
ครับ
นะฮะอยากเป็นตำรวจ
อยากครับ
อืมมันดียังไงอะชีวิตเสี่ยงบางคนเป็นเมียตำรวจเนี่ยเขายังโอ้ยวันไม่รู้ผัวฉันจะกลับมาแล้วเป็นอะไรยังไง
มันมันก็บอกไม่ถูกนะครับคือผมผมไม่ใช่ว่าผมอยากจะเป็นตำรวจมากนักแต่ถ้ามันผมทำงานแล้วมันมีกฎหมายรองรับในตัวผมว่า
เออ อืม
โอเคผมอนุอันนั้นแบบอนุญาตคุณนะคุณมีสิทธิ์บ้าที่จะเออสังเกตสังการจับกุมใครได้โดยไม่ว่าไม่ต้องเข้าตัวผมอะไรแบบเนี้ยมันก็น่าทำไม่ต้องเป็นตำรวจก็ได้
อืม อืม อืม
แต่ว่าบางคนมันเขาไม่รองรับอะไรผมอย่างเงี้ย
อืม
คือผมก็ว่าเออถ้าเป็นมันก็ดีอย่างน้อยผมก็พกปืนได้แต่ไม่ใช่ไปไล่ยิงใครเขา
อืม อืมอืม
ปืนนั่นคือมันมันสุดวิสัยจริงๆที่จะต้องยิง
อืม อืม
ผมก็เลยคิดว่าถ้ามันเป็นตำรวจมันก็ดีแต่ตอนนี้มันสี่สิบแล้วอ่ะจะให้กลับมาเป็นตำรวจมันคงไม่ไหว
สี่สิบเหรอ
ครับสามเก้าย่างสี่
ดูอายุไม่ถึงนะ แล้วไปวิ่งเป็นยี่สิบนาทีเป็นชั่วโมงชั่วโมงได้
<laughs> ก็ได้ครับแรงบันดาลใจมันเยอะ
อ่า สุดท้ายมีอะไรติดอยู่ในใจนิดนึงเนี่ยเราฟังผมก็ชื่นชมตำรวจเองก็ชื่นชมมอบประกาศสิทธิ์ประกาศเกียรติคุณให้เนี่ยนะฮะสุดท้ายบอกมีอะไรติดอยู่ในใจเหมือนกันว่าความจริงก็ช่วยคนมาเยอะ
ครับ
สุดท้ายมีอะไรพูด
ก็อยากจะฝากไปถึงคนที่หมู่บ้านทิพวรรณนะครับว่าผมและวินทั้งหกสิบคันพร้อมรับใช้ทุกคน ไม่ว่าท่านจะเกิดเหตุอะไรหรือประสบเหตุอะไรขอร้องความช่วยเหลือมาได้นะครับ
อืม
ผมพร้อมเสมอไม่ว่าเหตุนั้นจะร้ายแรงขนาดไหน
อืม อืม
ถึงขั้นชีวิตผมก็พร้อม
อืม
แต่ขออย่างเดียวคืออย่ารังเกียจพวกผมเลยว่าพวกผมเป็นคนหาเช้ากินค่ำเป็นคนจนอะไรประมาณนี้ขอให้ตัดตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับว่าผมพร้อมรับใช้เสมอตราบใดที่ผมยังมีลมหายใจอยู่
อืม
ผมจะสู้ต่อครับ
อ่ามีคนรังเกียจเหรอ
มันก็ไม่เชิงรังเกียจแต่ว่าผมพูดแบบว่า
เผื่อ
ตีความเผื่อไว้ประมาณนี้เพราะบางคนเขาก็อาจจะบอกว่าเออข้าวินมอเตอร์ไซค์ไอ้พวกอันธพาลข้างทางอะไรพวกอะไรแบบว่ามันประมาณนั้นนะครับคือ
อืม นะฮะ อืม นี่ถ้าลูกดูอยู่ สิบสิบห้าวินาทีพูดสั้นๆกับลูกเกิดลูกเขาเป็นห่วงไหมพ่อไปทำอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ไม่ต้องห่วงนะจะแม่ดูแลได้ถึงถึงพ่อไม่อยู่ก็ ลูกก็ต้องเป็นคนดีเหมือนพ่อถึงพ่อตายไปลูกก็ไม่ต้องเสียใจเพราะเพื่อพ่อช่วยเหลือสังคม
ขอบคุณนะยินดีด้วยนะฮะขอบคุณครับและนี่คือเจาะข่าวเด่นครับสวัสดีครับ
นะครับ